นี่การเดินทาง ครับทีมงานหมื่นไม้แค่ใจเอื้อมนะครับทั้งสี่ช่องเด้อครับพี่น้อง
ครับกำลังเดินทางขึ้นภูเขาเลยครับตอนนี้
กำลังขึ้นภูเขาขึ้นไปครับผมครับ
ไปหาตัวเลขให้ เอฟ ซี
เพื่อ หาโชคหามานให้กับ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านนะครับ กำลังขึ้นไป ที่ว่าเห็นอยู่นี่ก็ สันนะครับรถขึ้นเกียร์หนึ่งนะครับนี่นะครับ รถขึ้นเกียร์หนึ่ง ไปแล้วนะครับ นะครับโอ้ครับ ขึ้นไปทั้งภูเขาแล้วครับยอดภูเขาคนละ
สุดปลายเลยครับท่านผู้ชม
สุดสุดปลายเขาแล้วบ่
ครับท่านผู้ชมมาท่านฮอดครับตอนนี้
เอา
หลังแปรหลังแปรภูกระดึง
ค่อยๆค่อยๆปีนค่อยๆขึ้นปีนขึ้นไป ครับ รถโชครถหมานะครับ
รอติดตามเลยเด้อท่านผู้ชม
รถเก๋งหน่อย กดติดตามไปเด้อครับพี่น้องนะครับ เพื่อ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านนะครับ โอ้ไปเรื่อยๆ ครับ ยอดเขาเด้
ทางเป็นดีตัวนี่มันปรับดีตัวทางปรับดีแล้ว
ไปแล้วนะครับขึ้นโคกขึ้นฟ้าขึ้นดง
หมดอัน
บ่ผ่านน้องผลบังคับเด้อพี่น้องครับ ว่าสูงแค่บ่ผลครับอยู่ข้างล่างครับผล โอ้ย กำลัง
มันไม่ได้
นะครับดูข้างใต้มันนะครับ อ้าเพิ่นก็ ถากพวกเขาลงมาคักแถวคน ถาก อ้าเฮ็ดขึ้นมาคักเดียวเนาะ
มองนี่แล้วมันมันผุมองนี่แล้วนี่
มึงเบิ่ง อืมไง
เวลามองมันผุ
นี่เด้
โอ้มัน
มันเฮ็ดหยังน่ะมึงเนี่ย
ยังเนี่ย
เป็นอีหยังนะเนาะ
สร้างเอียงมูนี่
อืม เอาขอบคุณนะครับ ยอดเขา อยู่เทิงเขาเด้อครับพี่น้องนี่ เฮ็ดเป็นร้านบ่ฮะ ต้องเป็นร้านน่ะเนาะ
สูงสุดนี่บ่
ฮะ คุณบ่ปลายเขาคุณบ่ยอดคุณบ่
พูดแล้วแต่คุณเพิ่นอยู่พี่นี่คุณเพิ่นอยู่พี่
อ๋อ ฮะ
คุณเพิ่นอยู่ใต้
นี่ได้กุดนึงไหมบ่นี่ แม่นบ่นี่
แม่น คุณพระ
กูหน่อยดิ
ผู้หน่อย
ครับผมสวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ท่านผู้ชมอยู่ทั้งบ้านทุกท่านเด้อครับผมวันนี้มาติดตาม ตัวเลขวงในของหลวงปู่ส่องดาวนะครับ เลขลับวงในสายตรงเด้อครับพี่น้อง นะครับมาติดตามเด้อครับพี่น้องเอาจะได้เป็นตัวใดกันนะครับตัวเลขลับวงใน นะครับของหลวงปู่ส่องดาวนะครับ ครับ ก็ เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเด้อครับพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ครับถ้ามีโชคครับมีโชคลาภตรงไหนไหมหมันกับบัตรในสมัครไหนก็อย่าลืมมาทำบุญนะครับ เด้อส่วนหลวงปู่ส่องดาวนะครับ เพิ่นจะสร้างกุฏินะครับ เพิ่นก็ถมที่ถมถมที่ขึ้นไว้แล้วนะครับ ถ้ามีโชคหมานก็มาร่วมทำบุญกันเลยนะครับเนาะร่วมสร้างร่วมสร้างกุฏิกับปู่ส่องดาวได้นะครับ ครับเลขลับวงในนะครับ ปูอยู่ด้านในครับผม ปูอยู่ด้านในนะครับ มาติดตามกันนะครับ เลขลับวงในสายตรงนะครับ ขอให้ท่านดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์หมดแล้วครับ ตัวเลขจากเขาว่าเขาก็ยังบ่รู้นะครับผม อืมพูนครับปูอยู่ด้านในนะครับเด้อเดี๋ยวเข้าไปด้านในกันนะครับ เดี๋ยวมาติดตามนะครับผมเลขลับวงในของหลวงปู่สองดาวนะครับ ว่าจะได้เป็นตัวไหนกันนะครับ ผมหลักร้อยนะครับครับ หลักร้อยนะครับหลักร้อยสามตัวบนนะครับ เลขลับหลักร้อยสามตัวบนนะครับ ว่าจะเป็นตัวไหนกันนะครับ ผมรอติดตามนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รอนะครับ ผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
เลขลับวงในมาแล้ว
เลขลับวงในมาแล้วปู่เลขลับ
โทรมาบอกว่าหันบ่ปู่
เพิ่นโทรมาบอกว่าครับปู
เราบ่ได้ยินเพิ่นโทรมาบอกว่าหันบ่
โอ้
เลขลับวงใน
เลขลับวงในมีแค่นี้บ่ปู่เพื่อนให้แค่นี้บ่ปู่มีแค่นี้เองบ่จ้ะอืม
เลขแปดห้าแปดเจ็ดนี่ได้มาจากทางไหน
คือแบบว่าโยมที่ซื้อติดต่อกับวงใน
โทรมาเมื่อกี้นี่
เออโทรมาว่าหั่น
วงในเลย
โอ้นี่ล่าสุดเลยทีนี้
เพิ่นเคยถือเพิ่นให้เอาหาใส่น้ำหาหลักร้อยใส่น้ำหนึ่งหลักร้อยน้ำนะ
หนึ่งหลักร้อยกับห้าหลักร้อย
หนึ่งหลักร้อยกับห้าหลักร้อย
ไม่ล่าสุดไม่ล่าสุดห้าแปดเจ็ด
เลขลับ
เดี๋ยวรับวงในเลยเลยนี่
มันดังมันดังคักเห็นบ่บักอันนี้ก็เคยถือดุยพระลันเห็นบ่นี่
โอ้
จะเคยเห็นบ่บักอันนี้ถือดูขนาดนี้เนี่ยมันตรงกันมันก็เลยซื้อยากมัน
สามสอง
เดี๋ยวปูขออนุญาตขออนุญาต
สามสองแปดเจ็ด เอาลงต่ำลงต่ำ
นี่ละมันก็นี่ละจริงๆ
โอ้
เอาลงต่ำ
นี่คนนี้บ่
ขยายขยายขยายดิ
ถ่ายเอาขาว
โอ
ขยายขยายเอาแต่ตัว้เลขนะไม่ต้องคน
ไม่ไม่ดีดีกว่า
ไม่ต้องเอาคน
นี่ละบักนี่ละเก่ง
ไม่ต้องเอาคนไม่ไม่ต้องไม่ต้องเอา
ตัวนี้บอก
อืม
เออ
อืมสามสอง
เลขยัง
หมดกองมันเขา
แปดเจ็ด
สามสองแปดเจ็ดอ๋อสามสองแปดเจ็ด
ดีหก แต่ว่ามันซื้อยาก โยมหาซื้อบ่ได้
สามสองแปดเจ็ด
ลอตเตอรี่บ่มี
หาซื้อว่าได้แล้ว
อ๋อ
เลขลับวงในห้าแปดเจ็ดโอ
ได้ยิ้นได้ชมรีบไปหาซื้อลอตเตอรี่ไปเลยนะครับ
มาใหม่ล่าสุดเลยเด้อห้าแปดเจ็ด
มาใหม่ล่าสุดแล้ว กำลังจะกลับแล้วนะครับเมื่อสักครู่นี้
ให้โยมเอาใส่หลักร้อยนั่นหนึ่งกับห้าใส่แปดเจ็ด
อ่า
หนึ่งหลักร้อยห้า
ปู
อ่า
ห้าหลักร้อย
ปูเขียนอะไรจังหน่อยเมื่อกี้เนี่ย เลขลับวงใน ล่าสุด
หนึ่งหลักร้อยห้าหลักร้อย หนึ่งแปดเจ็ดห้าแปดเจ็ด
อืม ครับผม
สวยงามสวยงาม
สวยงามครับอืม
ครับ ดูแล้วชมแล้วนะครับ รีบไปหาซื้อลอตเตอรี่ไปเลย
เขียนวันที่ให้พร้อม
เขียนว่าที่ไหนเลย
เรียนวันที่ให้พร้อม
หนึ่งแปดเจ็ด
สายตรงจากวงในนะครับปู
อ๋อ บนสายตรง
สายตรงจากวงใน
บนบนอ๋อบนอ๋อ สายตรงจากวงในเลยตัวเนี่ยครับ
อืม
มันฟ้าอีติมันฟ้าแต่กู หรือว่าประมาณรางเที่ยงนี่ล่ะ มันมีที่ไปที่มา แต่ว่าปูว่าบ่บ่บอกว่ามันมาแต่ไส
งวดนี้ได้แท้ให้ถือแท้
เออบอกบ่ได้ ว่างั้นก็โทรมาบอกเจ็ดหกหนึ่ง
อืม
ปูบ่ได้มักก็เลยบ่บอกโยม
อืม
ว่าหกดับมันดับมาอยู่ตัว
ปูบมัก
มาของเขาอีหลี
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง